นั่งทำงานนะคะร้านกาแฟค่ะ เวลาออกข้างนอกเนาะเราก็ต้อง แต่งตัวให้มันดู เหมือนเราทำงานให้มันดูดีเพราะว่าอาชีพเราอะค่ะเราไม่รู้ไงคะว่าเราจะเจอ คน แบบไหนเราจะเจอลูกค้าหรือเจอผู้มุ่งหวังเมื่อไหร่นะคะดังนั้นนะคะ เรามีสูทสักตัวหนึ่งทับอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปหา เสื้อสูทนะที่เหมาะกับตัวเองสักตัวหนึ่งนะคะมันก็จะช่วยให้มันดูภูมิฐานดูดีแล้วก็ผมเผ้าเนี่ยมันต้องดูแบบเรียบร้อยนะคะแล้วก็รองเท้าค่ะ คือมันไม่จำเป็นต้อง เป็นของแพงนะคะแต่ต้องให้มันดูสะอาดสะอ้านดูดีนะคะแล้วก็ต้องมีสคริปต์นะคะเตรียมเรื่องที่เราค่ะจะเอาไว้เปิดใจคนที่เราเจอให้เรียบร้อยนะคะอย่างวันนี้เจอคนที่เขาทำวีซ่าน้องเขาเก่งมากเลยเราก็มีพล็อตเรื่องแล้วว่ามีคนสนใจอยากจะทำวีซ่านะคะอันนี้เราก็สามารถเปิดใจในงานที่เขาทำได้แล้วก็ชวนเขามาเป็นตัวแทนชวนเขามาเป็นลูกค้าก็แล้วแต่ความเหมาะสมอีกทีหนึ่งเพราะว่าการที่คุณอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตนานเนี่ยคุณต้องเจอคนทุกวันทุกวันนะคะดังนั้นนะคะคุณจะรู้ว่าคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเหมาะกับอะไรนะคะ แล้วก็ ต้อง พูด ดูสถานการณ์ด้วย ว่าอันไหนที่พูดแล้วได้แต้มนะคะต้องฉลาดในการพูดนะคะอย่างเช่นข้าเจ้าเจอแบบ คนที่ เขา ให้ภรรยาตัดสินใจแล้วข้าเจ้าไม่รู้ว่าเอ๊ะภรรยาคนไหนซึ่งเราไม่ได้แบบสนิทมากเนี้ยจะไม่เอ่ยถึง เมื่อก่อนเจออย่างโน้นอย่างนี้จะไม่เอ่ยถึงเหตุการณ์ที่เราเคยเจอเพราะว่าเผื่อแบบ เป็นคนใหม่ไงเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังแล้วก็จะไม่คุยไอ้เรื่องส่วนตัวแต่ใช้วิธีสังเกตเอานะคะแล้วก็ให้เขาเป็นคนพูดเนี่ยมันจะต้องมีทักษะมีเสน่ห์ในการพูดให้มันได้แต้มเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาพูดกับคุณครั้งเดียวอ่ะมันปิดใจเขาเลยนะคะดังนั้นต้องระวังเรื่องแฟนเรื่องครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยถ้าไม่แน่ใจข้าเจ้าจะไม่ทักเลยแล้วก็ข้าเจ้าจะไม่เรียกชื่อสามีหรือเรียกชื่อภรรยาเขาเลยข้าเจ้าจะเรียกว่าคุณแทนเพราะว่าเราไม่แน่ใจไงว่าเป็นคนเดิมที่เราเคยเจอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้ก็ได้ ฝึกดูลายมือก็สามารถดูได้ว่าเอ๊ะคนเนี้ยเป็นยังไงนะคะเผื่อชักชวนมาร่วมเป็นตัวแทนประกันซึ่งต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องมีไหวพริบต้องฉลาดนะคะก็ดูลายมือช่วยได้เช่นกัน